พอได้แล้วค่ะ คุณจะชมชานีอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ก็เธอสมควรได้นี่ แล้วอีกอย่างนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ชานีขออะไรผมด้วย
อ๋อเหรอคะ งั้นที่คุณอยากให้ฉันไป เพราะชานีนี่เอง
เปล่านะผมก็คิดมาตั้งนานแล้ว แต่ผมทำอะไรไม่ได้
งั้นโอเค อะไรที่ได้ทำหรืออะไรที่ไม่ได้ทำ เลิกเสียดายเธอ แล้วก็เริ่มทำทุกอย่างที่คุณต้องการ
เจสซี่ผมวางแผนทุกอย่างไว้แล้วด้วยซ้ำตัวของคุณวีซ่าไม่ต้องห่วงเลยผมจะเริ่มเตรียมทุกอย่างพรุ่งนี้ แล้วเรื่องรูปแล้วก็บัตรประจำตัวของคุณเดี๋ยวผมจะโทรหาวิเรนดาเอง
งั้นโอเคค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อย แต่ว่าพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอคะ ฉันไม่อยากเสียเงินเช่าโรงแรมนะ
โถ่เอ้ยใจเย็นสิเจสซี่เรื่องอะไรแบบนั้นน่ะให้ผมห่วงเธอคุณเริ่มเตรียมตัวดีกว่านะผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่จะไปทำงานที่คูเวตประมาณหกเดือนนี่แหละ แล้วเขาก็มีบ้านอยู่ที่นี่ด้วย เดี๋ยวผมคุยกับเขา
เขาจะโอเคเหรอคะ
เดี๋ยวลองคุยดู คุณรีบมาเถอะ มันแปลกเนอะเจสซี่ เมื่อเช้าเนี่ยผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยสักนิดแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย สุดยอดเลย หลังจากเราอยู่ด้วยกันสักสามเดือน คุณคงชินไปเอง
ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว ชีวิตคงง่าย และไม่ต้องแยกความจำเป็น กับความต้องการ
พี่ครับ พี่ชายโทรหาผม พี่ต้องใช้รูปสำหรับวีซ่าด้วย เตรียมไว้ด้วยนะ
โอเค ตอนเช้าเดี๋ยวฉันจัดการ
โอเค
แค่นี้เองเหรอ
ครับ พี่ชายดีใจมากที่พี่จะไปอยู่ด้วย
ฉันก็มีความสุข มากๆเหมือนกัน เธอก็จะมีความสุขใช่ไหม หลังจากฉันไป
ถ้าพี่มีความสุข แล้วผมจะไม่ดีใจได้ยังไง
อืม เธอเองก็จะได้ไม่ต้องเมินฉันอีกต่อไปแล้วนะ เธอก็คงไม่จำเป็นต้องล็อกประตูห้องอีกต่อไป เธอคงไม่ต้อง บังคับให้ฉันสาบานว่า ให้อยู่ห่างจากห้องเธอซะ แล้วถ้าฉันเข้าไปในห้องของเธอแบบไม่ได้ตั้งใจ เธอคงไม่ต้อง สงสัยเจตนาของฉันอีก
ขอร้องครับพี่ ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ เรื่องที่เกิดขึ้น ลืมมันเถอะ พี่ดีใจที่ได้ไปนู่นใช่ไหม
ใช่ <sighs> เพราะชานีเลยฉันถึงได้ไป หลังจากผ่านไปหลายปี หัวใจของฉันมันมีความหวัง ในการเริ่มต้นใหม่ ฝันดีนะ ชานีคงกำลังรอเธออยู่
ไปไหนมา
คือผมไปคุยกับพี่เจสซี่มาเนี่ย พี่ชายโทรหาผม ว่าต้องใช้รูปสำหรับวีซ่าด้วย ผมเลยไปบอกเธอ
ฉันก็ไม่ได้ถามสักหน่อย
ก็แค่พูดเฉยๆ
ไม่เป็นไร เหลืออีกแค่สองสามวันเท่านั้น แล้วพี่เจสซี่ก็จะไปสักที ฉันไม่อยากคิดถึงเธออีก ตอนนี้ฉันอยากคิดเรื่องอนาคตของฉันอย่างเดียว แล้วเธอว่าไงบ้าง
ก็ไม่ เธอดีใจ อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วกว่านี้ เราคงเลี่ยงไม่ให้มัน
ขอร้อง เรื่องนั้นน่ะ ฉันไม่อยากคิดถึงมันอีกแล้ว ฉันอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่สักที แล้วพี่เจสซี่จะได้วีซ่าเมื่อไหร่คะ คือฉันหมายความว่า เธอจะไปตอนไหนอะไรยังไงเหรอ
พี่ชายบอกว่า สิบสองวันทุกอย่างคงเสร็จ
เหลืออีกสิบสองวัน เอาพี่คะ ทำอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้พี่เป็นแขกของบ้านแล้วนะ แล้วการเป็นแขกเนี่ยนะคะเขาห้ามทำงานบ้านมาค่ะ
ชันนี ที่นี่ก็บ้านพี่เหมือนกันนะทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ก็ตอนนี้พี่เป็นแขกของเรานี่คะเพราะยังไงพี่ต้องไปชาจาตั้งสามเดือน
ใช่ ในที่สุดก็กลับมารับคนข้างหลังสักที พี่เขยเธอโทรมาบอกว่าตั๋วกับวีซ่าของพี่เนี่ย อีกไม่นานก็ได้แล้ว
เก้าวันมานี้อะไรๆก็เปลี่ยนไปเยอะเลย พี่ฝันถึงชีวิตที่อีกไม่นานก็จะเป็นจริง และฉันเองก็เหมือนกัน
ชันนี เธอยังไม่เคยเจอกับความว่างเปล่าในชีวิต ขอองค์เทวาเมตตาอย่าให้เธอต้องเจอเลย แต่พี่นะ พี่เคยเจ็บปวดเพราะมันมาแล้ว
พอแล้วค่ะ เลิกพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่านะ เริ่มเก็บกระเป๋าได้แล้วค่ะ อีกไม่นานพี่จะได้ตั๋วกับวีซ่าแล้วแล้วพวกเรา จะไปส่งพี่ที่สนามบินเองค่ะ
<laughs> ชันนีดูกระตือรือร้นจังเลยที่จะไปส่งพี่
ถ้าเพื่อผลประโยชน์ของทุกคนแล้วเนี่ย จะชักช้าทำไมล่ะคะ พี่จำได้ไหม พอมีงานมงคลหรือเรื่องให้ต้องฉลองเมื่อไหร่แม่จะทำฮันวาใส่อัลมอนด์ตลอดเลย วันนี้ฉันจะทำเองค่ะ
ได้สิชานี คนเรามาแล้วก็ไป แต่ความทรงจำ ยังอยู่กับเราตลอดไป ชานี เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วอยู่บ้านคนเดียว เธออาจจะเหงาหน่อยนะ
คงงั้นค่ะ แต่พี่จะเครียดเรื่องนั้นทำไมกันล่ะคะ ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หยุดเป็นห่วงได้แล้วค่ะ พี่เริ่มคิดถึงชีวิตใหม่ของตัวเองจะดีกว่า หลังจากที่แม่ไปแล้ว เราก็เรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่มีเธอได้นี่คะ กับพี่ฉันก็จะทำแบบนั้น
เจสซี่ เจสซี่
อ้าวมาทำอะไรกันคะเนี่ย
ต้องมาสิ ก็คุณนายเจสซี่ของเรา จะทิ้งเราทุกคนไปอยู่ที่ชาจาแล้วนี่นา งั้นเราต้องคว้าทุกโอกาส เพื่อมานั่งเมาส์กับเธอสักหน่อย
พูดอย่างกับว่าฉันจะอยู่ชาจาตลอดไปเลยอย่างนั้นแหละ ฉันไปแค่สามเดือนเองนะแป๊บเดียวก็กลับมาแล้วจ้ารีบกลับมาเร็วๆเธอขอร้องล่ะไม่งั้นทุกคนที่กาปูทาลาจะต้องเริ่มคิดถึงเธอมากแน่
ใช่ ใช่ค่ะคุณสาวิตากับปุทลาคงไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแน่ๆก็ฉันจะไปแล้วนี่
อืมใช
จ้า
จ้า
่
แล้วคุณเจสซี่ก็ไม่อยู่เหมือนกัน
จ้า
เพราะอย่างนั้นฉันถึงไปไม่ได้ไงล่ะ
แหม
อืมแหมแหม
แหม ไม่หรอกเดี๋ยวฉันจะไปชลันทระหลังจากพี่เจสซี่กับพี่นาเรนดากลับมาจากชาจาแล้วเท่านั้นนะ
ดูเธอสิทุกคน จ้าที่รักเธอน่ะเป็นหัวใจของกาปูทลาจริงๆเลยนะ สวิตา พอฉันกลับจากชาจาฉันจะกำหนดวันแล้วก็แห่ขบวนไปบ้านเธอ
อืม
ได้สิจ้าเธอก็รีบกลับมาเร็วๆเลยนะแล้วเดี๋ยวพวกเราจะรอ <laughs> เป็นอะไรฮะ ทำไมเงียบอย่างนี้ล่ะ ฉันรู้แล้วเธอคงเศร้าที่เจสซี่จะไปแล้วสินะ
ไม่หรอกทำไมเธอต้องเศร้าล่ะคะทีนี้ชานีก็จะได้ใช้เวลาอยู่กับพี่วิเรนดามากกว่าเดิมไงล่ะคะพี่
อ๋อ
ไม่มีคนอยู่ไม่มีก้าง <laughs> โถ
แหมเธอนี่
คือฉันน่ะตั้งใจจะพูดว่า
เอ้ยจ้าจ้าจ้าแหมเธออาจจะลืมนึกถึงพวกเราไปเลยก็ได้นะแต่ว่าฉันมั่นใจเลยนะเนี่ยเธอจะต้องเป็นห่วงวิเรนดาตลอดเวลาแน่
ไม่มีทางเชื่อฉันฉันว่าเธอต้องลืมพวกเราทุกคนแน่ๆไม่คิดถึงใครสักคนหรอกใช่ไหม
อืม
<laughs> ราณีคือว่าเอาชามาเสิร์ฟหน่อยได้ไหมนะ
ได้ค่ะจะไปเดี๋ยวนี้ละ
ว่าไงล่ะ
พร้อมทุกอย่างหรือยัง
นั่นสิกำลังจัดการอยู่
ฉันรับเองค่ะ
ฉันรู้สึกกังวลมากเลย
ฮัลโหล มือถือฉันอยู่ในห้องนะคะ ฮะ จริงเหรอ <laughs> นี่มันเป็นข่าวที่สุดยอดไปเลยค่ะ เดี๋ยวฉันคุยกับคุณใหม่นะ <laughs> พี่เจสซี่คะ พี่เจสซี่ วิเรนดาโทรมาบอกว่าพี่เขยโทรหาเขา วีซ่าพี่ผ่านแล้วนะคะ
จริงเหรอชานี
<laughs> จริงค่ะพี่อีกสี่วันพี่จะได้ไปชาจาแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ
เออ
ดีดีเยี่ยมไปเลยนะยินดีด้วยนะจ๊ะ
้ว้าว
ฉันมีความสุขมากเลยล่ะค่ะดีใจมากเลย
พี่ครับ เก็บของเสร็จหรือยัง
อ๋อ ฉันได้ข้อความจากเขาเมื่อคืน ฉันต้องหาซื้อของให้เพื่อนเขาด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะไป
พี่รู้ไหม น้ำหนักกระเป๋าได้สามสิบกิโล
แค่นั้นเหรอ แต่ว่าพี่เจสซี่แพ็คของไปเยอะมากเลยนะคะ
ก็พี่ไปสามเดือนต้องเอาของไปให้พอสิ
ไม่ต้องห่วง ไม่รวมกระเป๋าถือสามสิบโลนะ
รู้ไหม อีกสองวันถึงจะไป แต่ตอนนี้พี่รู้สึกกลัวแล้ว
ทำไมพี่ถึงกลัวล่ะคะ
ก็เป็นครั้งแรกที่เดินทางไกลคนเดียว พี่ตื่นเต้นมากเลยนะ แต่ก็เป็นห่วงบ้านเราเหมือนกัน ทิ้งเธอกับวิเรนดาไว้มันก็คงยากกับพี่มาก
พี่คะ เลิกเป็นห่วงเราสองคนได้แล้วค่ะ คิดถึงชีวิตของพี่กับพี่เขยก็พอแล้ว
จ้าชานีแต่ว่าพี่ก็อดไม่ได้นี่นา หลังจากพี่ไปแล้วเธอสองคนย้ายไปอยู่ห้องพี่ได้เลย จะได้ดูแลบ้านแล้วก็
ไม่ เราจะอยู่ห้องเราแหละครับ ขอกล่องข้าวหน่อยจะสายแล้ว
เดี๋ยวเรนดา แวะไปส่งฉันที่บ้านมาทูหน่อย
พอดีวันนี้ผมต้องไปเจอตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยว ผมจะสาย
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฉันไปเองก็ได้
ไม่ค่ะพี่ วิเรนดาจะไปส่งพี่เองค่ะ ไม่เอาน่าอีกสองวันพี่ก็จะไปแล้ว และพอพี่กลับมาที่นี่เนี่ย เดี๋ยวพี่เขย จะเป็นคนดูแลพี่เองนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณจะไปเจอตัวแทนจำหน่ายสายสักหน่อยเนี่ย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไปเลยไหม
อ๋อขอฉันไปเอากระเป๋าก่อนชันนีฝากดูได้ไหม
ค่ะ คุณชานีคุณนี่ใจดีจริงๆเลยค่ะที่อุตส่าห์มาแพ็คกระเป๋าให้คุณเจสซี่แบบนี้นะคะอ๋อใช่จะได้รู้ว่ามันหนักเท่าไหร่ มันจำกัดแค่สามสิบกิโลนะอืมแต่มันเยอะไปนะคะก็ใช่ไง คุณรูดซิปไม่ได้แน่ๆเอางี้ดีกว่าค่ะให้คุณวิเรนดามาจัดการเถอะค่ะ ฟังนะคะเออคุณคะฉันต้องไปแล้วพอดีฉันต้องแพ็คกระเป๋าเหมือนกันอ๋อจริงสิ พรุ่งนี้เธอต้องขึ้นเครื่องนี่นา ส่วนของพี่เจสซี่ก็มะรืนนี้ ไปเถอะราณีค่ะ อืมพรุ่งนี้ฉันคงไม่มานี่เดี๋ยวฉันมาเจอทุกคนพรุ่งนี้เย็นนะคะ <laughs> โอเคจ้ะไปเถอะ มาทำอะไรคะ
พี่เจสซี่ล่ะ
ยังไม่กลับมาเลยค่ะ อยากคุยกับเธอเหรอ
ใช่คือ
ฉันว่าฉันยัดเยอะไปนะรูดไม่ได้เลยอะ
ช่างมันเถอะ ไม่ต้องทำแล้ว
ทำไม ฉันว่ากระเป๋านี้มันเล็กเกินไปคุณไปเอาอันใหญ่กว่านี้มาให้หน่อยได้ไหม
ชาตินี้ พี่ไม่ได้ไปชาจาแล้ว
ทำไม ทำไมคุณพูดงั้นล่ะ ทำไมถึงไม่ได้ไปแล้ว
พี่ชายโทรหาผม เขาบอกผมว่า
ทำไมคุณถึงเงียบไปล่ะ พี่เขยพูดว่าอะไร
พี่เขาบอกว่าทริปไปชาจาของพี่เจสซี่ ต้องยกเลิกไปก่อน
ต้องยกเลิกอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะ
บริษัทของพี่อยากส่งเขาไปคูเวตน่ะ
ไม่เป็นไรนี่ พี่เจสซี่ก็ไปคูเวตได้
ไม่ชานี เขาพาพี่เจสซี่ไปด้วยไม่ได้
ไม่หรอก ฉันว่าคุณต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ พี่เขยกำลังรอให้พี่เจสซี่ไปหาอยู่นะ แล้วอีกอย่าง ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง พี่เขาก็ต้องโทรหาพี่เจสซี่ก่อนแล้วสิ
ชานีพี่เขายังไม่กล้าโทรบอกพี่เจสซี่เลย เพราะงั้นเลยโทรหาผมแทน พวกเขาส่งพี่ไปแท่นขุดเจาะน้ำมัน เอาพี่เจสซี่ไปด้วยไม่ได้
พี่เขยก็ปฏิเสธไปได้นี่นะ บอกพวกเขาว่าไปไม่ได้ก็ได้นี่
เขาจะทำไงได้ล่ะชานี นั่นงานเขานะ แล้วคุณคิดเหรอ ว่าเขาไม่ลองทำแล้วเน่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่เขาไม่ยอม พี่ก็ดูโกรธด้วย ผมเป็นห่วง ว่าพี่เจสซี่จะเป็นยังไง
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน คุณช่วยคุยกับพี่เขยอีกทีนะคะ บอกเขาให้พาพี่เจสซี่ไปอยู่ที่นู่นด้วย ทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้หมดแล้วนะแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วด้วย ขอให้เขาลองไปคุยกับผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ว่าให้เอาภรรยาไปด้วยได้ไหม
พี่ลองทำทุกอย่างแล้ว แต่ไม่มีผลอะไรเลย
งั้นโอเค งั้นบอกให้เขาลาออกแล้วกลับมาเลยก็ได้
คุณพูดอะไรชานี ผมจะบอกงั้นได้ยังไงล่ะ
มันเป็นแบบนั้นจริง หรือคุณไม่อยากถามเอง
หมายความว่าไงชานี คุณคิดว่าผมชอบที่มันเป็นแบบนี้เหรอ ผมจะทำอะไรได้บ้างล่ะ
มีอะไรกัน พวกเธอทะเลาะอะไรกันอีก
เธอแค่รูดซิปไม่ได้นะครับพี่ ผมก็เลย
พี่ว่าแล้วเชียว กระเป๋าใบนี้เล็กเกินไปจริงๆ พี่ก็เลยซื้อใบใหม่มา อยู่ข้างนอกแน่ อ๋อ ดูนี่ พี่ไปช้อปปิ้งมา นี่เสื้อยืด นี่เสื้อเชิ้ตสำหรับนาเรนดา สวยใช่ไหมะ สีสว่างเหมาะกับเขามากเลย พี่ควรเช็คไซส์เสื้อก่อนดีกว่า ถ้าไม่พอดีแล้วก็จะได้เอาไปเปลี่ยน เวรันดาหันหลังสิ เร็วๆสิ เธอกับเขาไซส์เดียวกันใช่ไหม อ๋อ ดูสิ พอดีเป๊ะเลยล่ะ เวรันดา ฉันก็ว่าจะหาซื้อเสื้อให้เธอเหมือนกัน แต่ไม่เจอตัวสวยๆสักตัว เลยไม่ได้ซื้อ เกิดอะไรขึ้น มีปัญหาอะไรเหรอ
พี่ครับ พี่ชายโทรหาผม
งั้นเหรอ ทำไมล่ะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสำคัญ เขาก็น่าจะโทรหาฉันสิ เกิดอะไรขึ้นเวเรนดา ชันนี พูดอะไรหน่อยสิ เขาโอเคหรือเปล่าไม่ได้ป่วยใช่ไหม
เปล่าครับพี่ เขาสบายดี แต่ว่า
ช่างมันเถอะนะ มัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพี่โทรถามเองก็ได้มีเรื่องอะไร
ไม่ครับพี่ ไม่ต้องโทรหาพี่เขาหรอก
งั้นก็บอกมาสิวรินดาเขาโทรมาหาเธอทำไมพูดอะไรบ้าง
พี่เขาบอกว่า พี่ไปชาจาไม่ได้แล้ว เพราะบริษัทอยากส่งเขาไปทำงานที่คูเวต แผนไปชาจาของพี่ เลยต้องถูกยกเลิก